มันจมบ่
มันจมแม่เอาบ่ทัน
<laughs> ให้เจ้าบ่จ่อยเขามาอยู่
แล้วเอาอันขาดไปก่อก็บ่ทัน
<laughs> เสียในจมน้ำ โอ้ย
ลืมข้าวนะ
โอ้แม่อีแม่เสียดสมครับ
ที่แม่แล้วสิเฮ็ดสม เฮ็ดเนาะเฮ็ดบ่
เห็ด เลยครับ
เอาตองมาเด้อคันเฮ็ดจะเอาตองมานำ
เดี๋ยว โทรบอกไอ้แพ้ก่อนเนาะ
จ้า สิแจ้น้ำเขามาไว้คันเฮ็ดอะมาเขาจะขัด
อีแม่เสียดสมปลาโดครับ จะเห็ดสมปลาโดหัวต้มบ่
ต้มกินข้าวง่ายกับพ่อดอกเขา
เห็ดสมปลาโดอีแม่เห็ดเป็น
เดี๋ยวดูของมันนี่ต้ม เอาดูเขาต้อง เอาดูมันต้ม นี่สิบ่เฮ็ดถามเขาเพิ่นก่อน คันบ่เฮ็ดสม
เดี๋ยวโทรถามมันก่อนเนาะ
จ้าคันบ่เฮ็ดสมกินบ่หมดหรอก แต่สมปฏิ และตอนผู้นั้นผู้นี้ดิ
แม่นครับ
ผู้ละห่อละหยังดิ
โอ้เนื้อมันเนี่ย ปูยุเลยเนาะ ว่าน่ะ โอ้ยเนื้อไหม
โอ้ยตาย
ขาวปูยุเลย
มองนี่ตกปูเฮ็ดสมเท่านั้นป้าเลยนะ
มาแล้วทางผล แปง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 มาแล้ว โอ้น้ำบักจกซึ่งน้ำแข็ง
แม่อีแม่เฮ็ดแล้ว
อีแม่ว่าเสียดสมไหม
ฮะ
เสียดสมพระโดพะนะถามเจ้าว่าเสียดสมบ่
มันสิก้อยขึ้นได้หรอ
ก้อยกับก้อย
ก้อยสุกเนี่ย
สุกก็ได้ดิบก็ได้
โอ้ดิบข่อยบ่กินน้ำบ่ได้ดอกเดี๋ยวเจ้าสรรหาแนวดิบมากินแล้วขี้กระตึก
เอา กับสิเฮ็ดไว้มันกินบ่หมดเด้อเจ้าสิกินกันดิบสุกกับขัว้
โอ ยข่อยบ่นิยมดิบว่ะ
เฮ็ดสมบ่ได้เลย
ใส่ได้ไปเนี่ยอันไหนเดี๋ยวค่อยเจ้าเข้าไปเลยจอยไป ว่าน้ำแข็งไหม อันนั้นเอามาใส่อันเอา แม่อันซอยไว้ซอยไว้หลับปากรดมันนั่นเฮ็ดสมมันก็ได้อยู่เฮ็ดเครื่องนึงก็ได้แม่มันกินบ่หมดดอก
เฮ็ดสมนั่นล่ะสิแซงน้ำเขามาสั่นตัว
ครับผม
คันเฮ็
อืม
ครับผม
ดสมอ่ะ
อืม
คันบ่แซงน้ำเขามามันสิเป็นสมเด้อ
อันนี้ก็กินบ่หมดดอกนี่ก็ได้ตอน
กินหัวมันก็พอ
บ่แม่น เอาก็สิบ่ให้ผู้อื่นกินนำหมดเดี๋ยวนี้
บ่กินบ่
กับทั่วถึงว่าเฮ็ดสมมันสิได้ยื่นให้ผู้นั้นผู้นี้
เนี่ย เอาท่านเอาไข่เอา
นะความหมายว่าถ้าเฮ็ดสมยังได้ให้พอใช้แน่ให้ผู้ใดแน่สินะ
ก็สิ นี่
แล้วก็สิมากินพี่
บ่
ครับ
อ๋อ
นัดกันแล้ว
โอ้ได้บักโดได้บักโดใหญ่เด้อพอพี่เด้อพอติ
แต่ว่าก้อยบ่เป็นบ่กินน้ำดอกลวกเอา
การนั้นมัน
กินบ่เป็นดอกว่าเขาเคยกินก้อยหรือปลาคอปลา
อืม
กินแต่ม้วนมันตัวใหญ่ม้วน
เลือกกินว่า เราก็บ่คันบ่กินก็บ่กินนำกันนั่นล่ะ เฮ็ด
กินอยู่เฮ็ดสุกเอา มักยายก็เฮ็ดกินโลดบ่ได้ว่า
ผมว่าสิมาคั่วจะได้แม่ แม่คั่วลงไป
เอามาคั่วก่อนสิ ไปงุ้มเสียกันในข่อยเป็นว่า
เออจอย เสียสไนอีแม่จมน้ำลงงุ้มให้เราแน่แล้วว่า น้ำหวานกับอันเราน้ำอันเขามาแค่ไหนกินแล้ว
บ่จ้างหวานจอกันก็บ่ทัน
เออขาดเศร้าน้ำกับว่าท่านพะนะ
กางเกงในผัดทันดีบ่
<laughs>
ซักเราลืมแม่ลืมข้าว
เจ้าก็ใจร้อน
บ่แม่ใจฮ้อนข่อยลืม
มือเราสั่น
ข่อยลืมข่อยเอา ข่อยบัดข่อยสีล่างข่อยเลยบ่คิดพ่อ
เออ
เสียแต่ไหนกับกางเกงใน ข่อยฟาดปัวปัวมันก็ไป
สิบเล็กตอนนะ
เอา
เอาตีบ่ได้แพงเด้อเนี่ย
<laughs>
น้ำไม่ได้ผมไปหามีเรื่องก่อน ไป
ไปหาแล้ว
ตัวสิไปเอาอันเครื่องตัดหญ้าบ่
ครับ
ตัวชี้ได้อยืนบ่
ได้เยอะไปอะไรเยอะ
ไปครับดีๆ
กินดูเด้อจะนอน
เออฝากมาเด้อ
ครับ อย่ามากินเนี่ยอย่างอยู่แรง
เออ
ว่าแต่กินเขาเลยเดี๋ยวนี้ห่างท้องไว้เลย
เออคักเนี่ยเหรอ
เดี๋ยวข้าวมิม
ฮะ
ข้าวมิม
อยู่ใส่อีก
ต้มปลานี่เฮ็ดให้ไว้
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว
โอเคโอเค
เข้าใจที่ลูกถามว่าเนาะ
เอาใส่รถแล้ว
แม่
ไปต้ม
กระบอกจังสี่กันแล้วลูก
ยัง
ถามว่าเชิญไฟดิเสียต้มหรือเฮ็ดกันอีหยังบ่ข่อยสิต้มข่อยสิเฮ็ดเดี๋ยวเนาะ
เจ้านี่เลยน่ะกันต้ม
แม่สิต้มน่ะผมสิเดี๋ยวบอกเอาสั่นกาวน้ำใส่หม้อให้แม่ได้ลูกไปข้างซ้ำนี่ล่ะบ่ข่อยสิทำไฟนั่นว่าสั่นให้รวดแม่ ลูกแล้ว
สิกินก็ต้มหัวมันจะน่ะ
กินอยู่แล้วแม่ต้มเลย
ถามน่ะละลูกถามลูกสิได้ข้างหม้อให้อีแม่
เราอันนี้ลูกยกมาให้แล้วเขียงไง
โอ้ย
นี่
เฮ็ดจังไดก็บ่หมื่นบาทเนี่ย
เออ
เพราะว่าถือยอมถืออู้ซะ
อีแม่ข่อย
เจ้าเสียกัน
แม่ได้ยกมีดเดี๋ยวได้บาทเนี่ย
เออ
อย่าเฮ็ดจังสั้นใส่ลูกใส่เต้า
เอา เออ
ฐานะจะ เอา
เอาให้แม่นั่งสิเสียเก็ด
บ่ข่อยนั่งบ่ได้
บ่
สูงกว่า
แม่
อีแม่ข่อยติ
เอามูลกับมองละบาด อย่าไปซ่อม อย่าไปซ่อม
อย่ามาซ่อม
ข่อย
จ้าไม่ได้ถ่ายคลิป
แต่อันหมอ
เอาข้างหมอยแล้ว
เอาฮะเนี่ยสิเฮ็ดเอาว่ามาเฮ็ดบัด
บ่เฮ็ดเจ้าซอยไว้ กันกันได้หมด
อ๋อรายงานอีพอใช่เฮาแล้ว
เพิ่นเฮ็ดหยังให้เพิ่นกินเพิ่นก็กินนำได้หมด
บ่อันบอกเพิ่นแล้วเนาะว่ามากินพี่
เพิ่นบ่อยากนำเด้อคัน อันเฮาเนี่ยอยากให้เพิ่นมากิน
นั่นละ
แต่ว่าเพิ่นก็ เป็นคนใหม่เพิ่น เศร้าๆจังสิเพิ่นบ่ใส่ใจปานใดดอกเพราะว่าเพิ่นฟ้าวนำเวียก
อืมใส่เฟียก
คือเฮาเนี่ยสวยมาเฮ็ดบ่ได้เด้ มันแดด
ฮ้อนฮ้อน เฮ็ดจังซี่จังไดบอกเนี่ยบอก
หือ
กินซ้ำใด
ได้ก่อน
กินซ้ำใด
ผมบ่ฮู้เฮ็ดรถแม่แนวใดมันกินได้แม่กินได้ลูกก็กินได้ ก้อยมันบ่แม่นก้อยดิบเสมอไปเด้อปลาดุกมันคือกันกับก้อยกระปอมเลยไหมครับ เขาก็มาปิ้งเหลืองๆมาได้ก็ซอยเป็นแว่นเป็นแว่นแล้วก็มา ใส่